อ้าวเดินเลยป๋าเอาสร้อยมาให้ เอ่อ พวกพวกแขวนคอเลยเออลองเดินดูที่ป๋าโล่งยัง เออขออนุญาตลงไปเวียนทานทุกคนเลยนะ เป็นไง ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะขอพอเลยป๋า อ้าวลองเดินดูพี่ลองเดินดู
ยังขัดขัด
เออมาหันหลังมาเดี๋ยวซ้ำให้นะยืนเลยนะยืนยืนยืนหันหลังมานะครับดี กอดอกเลยครับเอา อันนี้เขาเรียก ขวานไล่ผี หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามรุ่นแรก เป็นไงลงยัง
มันมันกระดูกคนนะคะมันก็ชาตรงสะโพกตรงขา
ลองอ่าลองเดินดูสิถ้าเดินแล้วมันโล่งแล้วก็พอเอามันไม่ได้นี่อย่าเพิ่งไป
ยังตรงขาขายังตึง
กอดอกกอดอก เออ กอดอก เอาเดินดู เออ มันเดินพอโล่งไปทำบุญอย่างเดียว
ค่ะโล่ง
ลงยัง
ค่ะ
เอาหันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
เออไปทำบุญนะ คนละสักสามร้อยก็ได้นะที่วัดไหนก็ได้เนี่ยเนาะ หยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ไง
ปวด
ตู้ชำระหนี้สงฆ์ เออ แล้วอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะ อ้าวเดินดูพี่ลงยัง อย่าพึ่งเออแป๊บนึงนะ ลงยัง
ขอพักนึง
อ้าวขาพับกอดอก เออ อ้าวเดินดู เป็นไง ฮะ เหลือนิดๆก็ดีแล้วเนี่ย ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
นั่ง
ฮะ
เจ็ดสิบแปดสิบแล้วค่ะ
อะไรนะ
เจ็ดแปดสิบ
แปดสิบก็ดีแล้วนะไปขอพรนะ